สวัสดีครับ เอ่อ รถคันนี้เป็น โตโยต้า วีออส นะครับ อันดับแรกก็คือถอดยางเก่าออกก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางเป็น โตโยไทร เป็นเบอร์ยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบหก นะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการถอดยางเก่าเพื่อเปลี่ยนยางเป็น โตโยไทร ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการครับ เพราะว่ายาง โตโยไทร เนี่ยเป็นยางที่คุณภาพดีครับ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยครับ ด้วยสภาพของเนื้อยางของ โตโยไทร เนี่ย แล้วก็ราคาด้วยครับ เป็นเนื้อยางที่ดีมากเลย ยางชุดเก่าของลูกค้าถึงเวลาและระยะทางที่เหมาะสมต่อการเปลี่ยนยางสำหรับความปลอดภัยในการใช้งานครับ ในการถ่วงล้อเราต้องถ่วงล้อให้ได้ลงศูนย์ทั้งหมดทั้งหมดสี่ล้ออาจจะใช้เวลานิดนึงแต่รับรองไม่นานเกินไปครับ หลังจากที่ถ่วงล้อเสร็จแล้วนะครับ ก็เอานำล้อที่ถ่วงแล้วเอามาประกอบรถเพื่อจะทำการตั้งศูนย์ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการตั้งศูนย์นะครับ เราต้องดูตามสเปคศูนย์ที่รถลูกค้ามา บริการเปลี่ยนยางที่ร้านเราบริการสลับถ่วงสลับยางฟรีครับทุกหมื่นโล เติมลมยางก็ฟรีครับไนโตรเจนด้วยครับ หลังจากตั้งศูนย์เสร็จแล้วลูกค้าก็พร้อมที่เอารถไปใช้งานได้เลยนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องยาง เข้ามาที่ร้านป๊อบยางบริการได้เลยครับ พร้อมให้คำแนะนำคำปรึกษาเบอร์โทรร้านเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด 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 ครับ ป๊อบยางบริการยินดีต้อนรับครับ